สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Real Motion ครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักคอนโดใหม่ในทำเลแยกพระโขนง กับโครงการ Knightsbridge Space สุขุมวิทพระราม 4 ครับ แยกพระโขนงเป็นจุดเชื่อมระหว่างถนนพระราม 4 และสุขุมวิท นอกจากสะดวกในการเดินทางด้วย BTS แล้ว ยังใช้เวลาเดินทางไป CBD สีลมสาทรด้วยรถยนต์ส่วนตัว เฉลี่ยประมาณ 15 นาที และก็ยังใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วนถึง 3 จุดอีกด้วยครับ อีกทั้งถนนพระราม 4 เองก็ยังอยู่ในแนวเส้นทางของรถไฟฟ้าสายสีเทา ช่วงพระโขนง สาทร พระราม 3 ที่จะมาถึงในอนาคตอีกด้วยครับ และในถนนเส้นนี้ก็ยังมี New Development ที่อยู่ระหว่างการพัฒนาอยู่อีกหลายโครงการด้วยครับ หากเราสโคปมาบริเวณรอบๆโครงการนะครับ จากโครงการถึง BTS พระโขนง ห่างกันประมาณ 200 เมตร ใช้เวลาเดินประมาณ 3-5 นาที ในทำเลนี้ถือว่าสามารถใช้ชีวิตได้สบายๆเลยครับ เพราะแยกนี้มีทั้ง Community Mall ร้านอาหารและสตรีทฟู้ดอีกมากมายเลยครับ มาที่ตัวคอนโดกันบ้างครับ โครงการมาในคอนเซปต์ The New Bangkok Lifescape ความสุขวิถีใหม่ในกรุงเทพมหานคร ที่ทุกยูนิตจะเป็นห้องแบบ Duo Space ที่มีการดีไซน์และจัดฟังก์ชัน เพื่อรองรับวิถีชีวิตคนกรุงแบบใหม่ครับ เริ่มจากยูนิตแรกนะครับ One Bedroom 35 ตารางเมตร ที่ในชั้นลอยจะมีการกั้นผนังกระจกระหว่างชั้นล่างและชั้นลอย เพิ่มความเป็นส่วนตัวต่างจากห้องลอฟต์โครงการอื่นครับ ถัดไปครับสำหรับขนาด One Bedroom 39 ตารางเมตร จะมีการเพิ่มผนังกระจกแบบ Fly the Wing ที่ทำให้เปิดทัศนียภาพให้กว้างมากขึ้นครับ ต่อมาเป็น One Bedroom ขนาด 48.5 ตารางเมตร มีการเพิ่ม Living Area มาแบบเต็มที่ สามารถจัดหรือปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้หลายรูปแบบเลยครับ มาที่ยูนิต One Bedroom Plus ขนาด 43 ตารางเมตรครับ มีจุดเด่นตรงที่ Master Bedroom และ Living Area มีเพดานสูงโปร่งถึง 4.2 เมตร อีกทั้งในชั้นลอยก็เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่สามารถจัดเป็น Bedroom หรือ Living Area ก็ได้ครับ สุดท้ายครับกับยูนิต 2 Bedroom ขนาด 61 ตารางเมตร ที่เป็นการรวมจุดเด่นจากทุกยูนิตทุกแบบไว้ในห้องเดียวเลยครับ มาที่ Facility กันบ้างครับ ทางคอนโดชูจุดเด่นตรงส่วนกลางที่ใหญ่เป็นพิเศษเลยครับ เริ่มจาก Sport Arena ที่มีขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกัน 2 ชั้น และส่วนกลางมากกว่า 20 ประเภท อาทิ Sphere by Battle Yoga Studio Aroma Stream เป็นต้นครับ อีกทั้งยังมีระบบ Sterilize and Fresh Air Ventilation นอกจากนั้นโครงการยังมีบริการ Hotel Service และ Virtual Hospital อีกด้วยครับ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถตามไปที่ที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปของเราก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ